มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภารัง ทาสิเม อากาสิเม ยาติเมตาสขาจะเมเปตานังทากินังคาชาปุเพกตมโนสารังนะหิโรนังวาโสโก วายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามันทายะเอวะติทันติยาตโยอายัญจโก ทากินาทินาสังฆัมหิสุปฏิทิตาทีคารังตังหิตายาสถานะโส อุปกัมปติโส ยาติธัมโมจะอายังนิตาสิโตเปตานะภูตาจกตาอุรารังพลังจะภิกขุนมนุปเทนังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาคกันติภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ อ่าบัดนี้เฮากา นิมนต์พระเพิ่น สวดมาติกาบังสุกุลถวายจตุปัจจัยไตยธรรมเรียบร้อย เออบัดนี้พิธี ต่อไปกสิฆาลาวาสมหน้าท่านพระอาจารย์เนาะก็จะได้เริ่มจุดเลย เอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องหันหน้าไปทาง อ่าสรีระร่างกาย อ่าคุณแม่ที่ของเฮาพุ่นละคัน บ่มีดอกไม้ก็เอาธูปคนละดอกเนาะอ่าเพื่อเฮาสิได้ อ่ากล่าวคำขอขมาลาโทษจาก อ่าผู้ที่มีพระคุณ อ่าตาม บ้านเฮาเคยเห็นเคยทำมาก่อนแล้วนะครับ เอ่อพระคุณเจ้ากา องค์ใดที่อยากจะ ตามอิริยาบถกาเชิญครับเอานิมนต์ได้ครับ <laughs> นิมนต์ตามอัธยาศัยตะกอนเออหรือสิ ไปรออยู่ที่วัดก็ได้เนาะเออ เอาเอาเอาลงมาแจกพี่น้องเขายังไม่ได้ทางคุณก็ได้เด้อ เออเอามาพี่ละครับเออเพราะว่าขันอยุหันคนสิแคบ เออคนสิแคบยัน มันบ่สะดวก เออ ครับ เอาไปสิแล้วแล้วเฮาก็ตั้งอกตั้งใจ ให้มีความนิ่งให้มีความ ตั้งใจมีสมาธิมีความตั้งมั่นบัดนี้เฮาจะได้ อ่าให้พ่อให้แม่ให้แม่ของเฮาไปสู่พุ่นละ สวรรค์นิพพานพุ่นแหละ เออ อ่า บ่ต้องจุดดอกเด้ออ่ามันควันมันผู้ลังคนสิแพ้เอาได้แล้วเนาะพร้อมแล้วเนาะ อ่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง อโหสิกัมมัง สัพพะปาปัง วินาศสันตุ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมอันใด ที่พวกข้าพเจ้า ได้เคยประมาท ต่อแม่ชี มนฤดีปาเส ก็ตาม หรือต่อหน้าก็ตาม ต่อหนังก็ตาม ถึงกายวาจาใจก็ตาม เจตนาก็ตาม ไม่เจตนาก็ตาม ขอให้คุณแม่ชี มนฤดีปาเส จงอโหสิกรรม ให้แก่ลูก ให้แก่หลาน และทุกๆคนด้วยเถิด เอาเด้อเป็นไงบ้างเอา เอาละบัดนี้ไปเด้อไปว่างทูบไว้ใส่ไว้หันละ ไปได้พาน บอกซ่องนั่นแหละเออไป เออ เอาเก็บไปพร้อมๆกันไปว่างไว้ นะครับ นี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วเด้อคุณแม่ชีมนฤดีของเฮาลูกหลาน อ่าเพราะว่าได้ อ่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมพลาดพลั้งด้วยเจตนาหรือบ่เจตนา ด้วยลืมด้วยหลงก็แล้วแต่ลูกหลานขอขมาลาโทษ เอ่อขอให้ถ้าว่าเป็นกรรมหนักก็ขอให้เป็น ละหุกรรมเนาะขอให้เป็นกรรมเบาๆเด้อ อ่าคุณแม่ไปอยู่สวรรค์นิพพานแล้วก็ให้ไปสู่สุคติภพด้วยอยู่ด้วยฌาน อ่าฌานใดฌานหนึ่งหูทิพย์หูแจ้งตาใสก็แล้วแต่ ขอจงได้รับทราบไว้ว่าลูกทั้งหลายญาติทั้งหลายได้ขอโทษอโหสิกรรมจากคุณแม่แล้วเนาะอ่า อ่าฉะนั้นก็ บัดนี้ทางเครื่องเสียงก็สิได้เคลื่อนไปวัดเด้อบัดนี้เด้ออ่าพี่น้องมีหยังเว้าปากเป้าไปสักก้อนบัด เออเนาะสิได้เตรียมตัวไปวัด สำนีก่อนนะครับ เอาญาติญาติทั้งหลายเด้อ อ่าเชิญมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้ เออ เนาะเอาเชิญเด้อญาติญาติเด้อลูกเต้าเล่าหลานเหลนหลอนทุกคนนั่นแหละ อ่าอ๋อจะไปถ่ายรูปอยู่ที่ตรงหน้าเจดีย์ใน เมนลอยเลยใช่ไหมเอาสั้นเนาะ อ่าเอาสั้นดีกว่าเนาะแม่บ้านเนาะพอดีทั้งจัดตากล้องกันว่าไปที่นู่นเลย อ่าได้เวลางานอ่าโอเคโอเค